วันนี้มาชมต้นเทียนของวัดไชยมงคล ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เป็นต้นเทียนประเภทแกะสลักขนาดใหญ่ ตอนนี้ก็ดำเนินการไปเยอะพอสมควร มีความงดงาม มีความอ่อนช้อยในการทำลาย มีทั้งสิงห์ มีทั้งพญานาค มีทั้งกินรี ถือว่าเป็นต้นเทียนอีกต้นหนึ่งที่มีความใหญ่ มีความใหญ่ ซึ่งจะนำเข้าขบวนแห่ในวันที่ 1 สิงหาคม วันรวมเทียนคือวันที่ 1 สิงหาคม วันที่ 2 คือวันแห่ ก็มีกินรี ต้นเทียนขนาดใหญ่ ตอนนี้นายช่างก็กำลังเร่งในการทำเพื่อจะให้ทันเวลา อันนี้ก็จะเป็นสิงห์ เป็นสิงห์ ข้างหลังก็จะมีรูปพระพุทธเจ้านะ พระพุทธองค์ มีความงดงามนะ มีรูปเหมือนหลวงปู่มั่น ด้านหน้าก็จะเป็นเทพพนมขนาดใหญ่ เทพพนมขนาดใหญ่ ท่านใดที่อยากเข้ามาชมกระบวนการในการทำ อยากมาดูว่ากว่าจะมาเป็นต้นเทียนหนึ่งต้น เขาทำกันยังไง มีความใหญ่ มีความสวยงาม กว่าจะออกมา มีลายที่สวยงาม เป็นต้นเทียนสวยๆ ที่เข้าขบวนแห่ ต้องผ่านกรรมวิธี ต้องใช้ฝีมือในการทำ ใช้ฝีมือในการทำ 1 ปีมีหนึ่งครั้ง ประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานี 122 ปี ทวยราษฎร์ใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา ท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัด อยากมาชมก็สามารถมาชมได้ วันรวมเทียนคือวันที่ 1 สิงหา วันแห่ก็คือวันที่ 2 สิงหา ก็จะมีการนำต้นเทียนไปจัดแสดงไว้รอบทุ่งศรีเมือง ท่านใดที่อยากมาชมสามารถจัดสรรเวลามาทั้งกลางวันหรือกลางคืนก็ได้ บริเวณรอบทุ่งศรีเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ก็มีต้นเทียนหลายขนาด มีทั้งขนาดใหญ่ แกะสลักขนาดใหญ่ ติดพิมพ์ขนาดใหญ่ แล้วก็มีขนาดต่างๆ ขนาดกลาง แล้วก็ขนาดเล็ก มีทั้งเทียนโบราณที่จะเข้าขบวนแห่